มีผู้ใดเป็นจังสีอยู่บ่ล่ะพี่น้องปลูกแล้วก็แง่งปลูกแล้วก็บ่เก็บกินเด้อพี่น้องเด้อสะอ่อนเก็บไว้ทะแง่งเช้าสายบ่ายแลงข่อยก็แย่ง ข่อยก็ซอง ข่อยก็เบิ่งโอ้ยจะแม่นข่อยอ่อนซ่อน ออนซ่อนผลงานเจ้าของพี่น้องออนซ่อนฝีมือเจ้าของบักพริกเฮ็ดสากลากอยู่พี่น้อง อุ้ยผู้ใด ผู้ใดอยากได้น้อยอยากได้แนวก็ทักมาเด้อพี่น้องตอนนี้ พร้อมส่งนะคะพร้อมส่งแล้วสิ้นเดือนนี้นะคะเดี๋ยวอาจจะลงว่า พร้อมขายนะคะผู้ใดสนใจก็ทักมาสอบถามไว้ก่อนได้นะจ๊ะดกๆจังซี่นี่ มีอยู่เฮือนหนึ่งสองสามต้นก็กินบ่เบิด บักพริกมันบ่แม่นแนวสิกินบายเขาเด้อพี่น้องเด้อบ่เปลืองปานใดดอกแต่ว่าผู้ใดมักเผ็ดก็เปลือง ตัวนี้ก็งามเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นถือกันเพียไล่แดงที่ล่ะยองเพิ่นเพิ่นกำลังฟื้น ว่าสิบอกสูตรพี่น้องก็ยังบ่ทันได้บอกดอก ให้พี่น้องกดติดตามไว้ซะก่อน อันนี้ก็คือกัน พันธุ์เดียวกันแต่ว่าตรงกลางนี่เพิ่นหักเด้อ เพิ่นหักเพิ่นหักพี่น้องเพิ่นหักกำลังแตกออกนี่ ข้อเพิ่นหักเพิ่นเจอร่มพัดตึงที่ล่ะพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยคนละสะอ่อนอุโมงค์ว่าได้ปลูกอีหยังเด้อจ้าเด้อพูนมะเขือเทศ พี่น้องพูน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 เบิ่งเปียงเบิ่งเปียง อันนี้กินสุกก็ได้นะคะพวงชมพูเด้อพี่น้องเด้อมะเขือเทศพันธุ์นี้เป็นพันธุ์พวงชมพู อู้ได้สนใจกระทักเข้ามาโหลดเด้อนี่ มีต้นพันธุ์พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเฮาสิประกาศลงให้ทราบอีกเทื่อนึงนะกดติดตามไปโลด เดี๋ยวจะพร้อมกล้วยสองเครือนั้นสุกแล้วเรียบร้อย สุกพร้อมกันสองเครือเลยนะ คุณพี่น้องทั่วผู้เฮาก็ออกดอกแตกวืนวืนอยู่พี่น้อง นี่ในกระถางเงื่อนหนึ่งสองเงื่อนปลูกใส่ สองสามกระถางสองสามกระสอบกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดดอก อันนี้บรรยากาศตอนแรงๆเด้อพี่น้องเด้อ แง่งสวนตอนแรงเราต้องแง่งสวนอันนี้สายยางก็สิเป็น อุปุ่มเอาเป่าเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าเพิ่งหดสวนนะตอนนี้ก็หดบ่ทันได้แล้วดอก มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเด้อกดติดตามไว้พี่น้องจะให้ดีแชร์ไปพร้อมให้พี่น้องให้หมู่เฮาได้เบิ่งนำ